ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ encephalitis นะคะ ซึ่งก็มันก็มีเหตุหลาย ๆ อย่างนะคะ เดี๋ยวก็จะพูดกันต่อไปเนาะ อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่า definition ของ encephalitis คืออะไรนะคะอืม encephalitis เนี่ยเราเรียกภาษาไทยก็คือสมองอักเสบใช่ไหมคะ ถ้าตาม definition ของมันก็คือการที่มันมี inflammation นะคะของเนื้อ brain parenchyma ก็คือของเนื้อสมองนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้เกิด ภาวะ brain dysfunction ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็ภาวะ brain dysfunction เนี้ยก็จะเกิดขึ้นก็เมื่อมี evidence ของการที่มันมีการอักเสบเกิดขึ้นในสมองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือการที่เราตรวจเจอ ซี เอส เอฟ profile ที่มันผิดปกติไป หรือว่า neuroimaging ที่มันผิดปกติไปนะคะ ซึ่ง definition ของ brain dysfunction เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็น สี่ อันนะคะ อันใดอันหนึ่งก็ได้หนึ่งก็คือมีเรื่องของ cognitive dysfunction นะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการที่เรามีเรื่องของหลงลืม หรือว่ามี memory disturbance ด้วยนะคะ เรื่องที่สองก็คือ behavioral change คนไข้จะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป หรืออาจจะมีเรื่องของ psychosis หรือ disorientation อันนี้ก็นับรวมเป็นเรื่องของ brain dysfunction เหมือนกันนะคะ อันที่สามก็คือมี focal neurodeficits นะคะ ไม่ว่าจะเป็น hemiparesis นะคะ เป็น dysphasia อะไรพวกนี้ก็นับรวมนะคะ อันที่สี่ก็ง่ายถ้ามีชักนะคะ ก็ทำให้เราคิดถึงโรคของเนื้อสมองได้มากขึ้นนะคะ ก็สำหรับ criteria การวินิจฉัยนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็พยายามแยกเป็น criteria ออกมานะคะ ก็คือลงล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งใน Seminar Neurology ซึ่งจริงก็เอามาจากปี สองพันสิบสาม ของ Clinical Infectious Disease อีกทีหนึ่งนะคะ จะเห็นว่า <coughs> Major Criteria เนี่ยจะมีแค่อันเดียว ซึ่งก็คือต้องต้องคนไข้ต้องมีทุกคนนะคะ ก็คือการที่มีเรื่องของ altered mental status ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยที่ไม่มีเหตุอื่นนะคะสำหรับ minor criteria เนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก ข้อนะคะ ซึ่งก็ถ้าสมมติว่ามี สอง ข้อก็ถือว่ามีเป็น possible encephalitis นะคะ ถ้ามากกว่า สาม ข้อก็ถือว่าเป็น probable นะคะ เป็น encephalitis ได้ ซึ่ง criteria ทั้งหมดเนี่ยจะก็จะเป็น clinical แล้วก็ Lab criteria นะคะ Clinical ก็จะเป็น สาม ข้อบนก็คืออามีไข้นะคะใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หรือว่ามี generalized partial seizures นะคะ หรือจะมี new onset ของ focal neurodeficit อย่างที่บอกนะคะ ส่วน lab ก็จะเป็นเรื่องของ ซี เอส เอฟ profile มีเรื่องของ neuroimaging นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ อี อี จี นะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า clinical เรื่องไข้เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นอยู่ใน major criteria อย่างที่เมื่อก่อนเราคิดกันว่าเออคนไข้เป็นสมองอักเสบต้องมีไข้ติดเชื้ออะไรประมาณนี้นะคะ การซักประวัตินะคะสำหรับคนไข้สมองอักเสบ ก็สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะในคนไข้ที่เป็นสมองอักเสบติดเชื้อนะคะ ก็ตอนแรกเราก็คงต้องดู clinical course ก่อนนะคะ onset เนี่ยก็มีความสำคัญนะคะอย่างรู้ว่าถ้าสมมติว่า onset ค่อนข้างเร็วนะคะ แบบเป็นภายใน หนึ่ง อาทิตย์ ห้า วัน สาม วันอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าน้อยกว่า สาม อาทิตย์เนี่ยเราก็มีแนวโน้มที่จะคิดถึง infection cause มากกว่านะคะในกรณีทั่ว ๆ ไปนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าประวัติเป็นมาค่อนข้างนานนะคะ ค่อนข้างนานเราก็อาจจะ favor cause อื่น ถ้าไม่ใช่พวก chronic infection ก็อาจจะ favor พวกกลุ่ม autoimmune หรือ immune mediated process มากขึ้นมานะคะ ส่วนใน age group นะคะก็คงต้องซักประวัติ เพราะว่าบางกลุ่มโรคก็ชอบเป็น age group อายุน้อยๆนะคะ และบางกลุ่มก็อาจจะเป็นอายุที่มากขึ้นนะคะ comorbid disease ก็สำคัญคนไข้เป็น immunocompromised หรือเปล่าอะไรแบบนี้ underlying disease นะคะก็ต้องถามมาให้หมดนะคะ ยาที่ใช้นะคะนี่ก็สำคัญเพราะว่าอย่าลืมว่า ยาบางตัวก็อาจจะหมายถึงยากดภูมิคุ้มกันนะคะ แต่ว่ายาบางตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้คนไข้มี condition ทาง toxic metabolic เพิ่มขึ้น ซึ่งเราก็ต้อง differential diagnosis กับภาวะ encephalitis หรือ encephalopathy นะคะ contact history นะคะนี่ก็สำคัญมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์พาหะนะคะหมาแมว สุนัขยุงนก พวกนี้ก็คือนำเชื้อ zoonosis ได้หมดนะคะ หรือแม้กระทั่ง ไป contact คนป่วยนะคะ อันนี้ก็ก็สำคัญเหมือนกันนะก็ต้องซักมาให้หมดนะคะ Travel history ก็สำคัญมากนะคะว่าเออเขาอาจจะอยู่ที่นี่ก็จริง แต่ว่าในช่วงประมาณเดือนหนึ่งหรือ สอง เดือนที่ผ่านมาเขาเดินทางไปใน endemic area ของเชื้อบางอย่างอะไรพวกนี้ก็ต้องถามมาให้หมดนะคะ Geographic region พวกนี้ก็ก็สำคัญอยู่แล้วเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นในเรื่องของ infection เนี่ยในแต่ละ area เนี่ยเชื้อเจ้าถิ่นหรือ endemic area เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเออซักประวัติพวกนี้ให้ละเอียดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ approach คร่าวๆนะคะของ encephalitis อย่างที่เราบอกว่าอ่าเราก็แบ่งเป็นเป็น infectious process นะคะหรือว่าเป็น non infectious process ถ้า infectious process เนี่ยก็จะดูว่าเป็นเรื่องของไวรัสหรือว่าเป็น non virus นะคะซึ่งจริงๆมันก็แยกได้ง่ายๆที่สุดก็คือดูผล ซี เอส เอฟ profile นั่นแหละค่ะว่าว่ามัน favor เป็นทางกลุ่ม aseptic profile หรือเปล่านะคะถ้าเป็น aseptic profile เนี่ยก็จะคิดถึงกลุ่มไวรัสมากขึ้นมานะคะไวรัสเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะแบ่งเป็น ดี เอ็น เอ ไวรัสหรือ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนะคะจริงๆแล้วเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำให้เกิด encephalitis จะเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเกือบหมด แต่บังเอิญว่าเชื้อตัวสำคัญที่ทำให้เกิด encephalitis ที่พบได้บ่อยที่สุดนะคะคือกลุ่ม herpes simplex มันเป็น ดี เอ็น เอ ไวรัสนั้นมันก็เลยสำคัญขึ้นมาสำหรับในกลุ่ม ดี เอ็น เอ ไวรัสนะคะ ก็ถ้าเป็นกลุ่ม non infectious นะคะเราก็จะแยกเป็นว่าเอ๊ะเป็นกลุ่ม immune mediated หรือว่าเป็น toxic metabolic เป็น systemic อย่างอื่นหรือเปล่านะคะถ้าเป็น immune mediated เนี่ยก็จะแบ่งเป็นพวก ADEM หรือว่าเป็น non ADEM นะคะซึ่งถ้าใน non ADEM เนี่ยเราก็จะแยกออกมาเป็นกลุ่มพวก neuronal antibody อื่นๆนะคะหรือว่าเป็น systemic antibody อื่นๆที่เราก็ต้องหากันต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็น study ที่ทำที่เรานะคะทำที่จุฬาแล้วก็รวมกับโรงพยาบาลเครือข่ายนะคะ ก็ทำ study ว่าหาสาเหตุของคนไข้ที่เป็นมีอาการ encephalitis นะคะแล้วก็มี ซี เอส เอฟ เป็นแบบ aseptic profile ก็คือเหมือน viral infection คือมี ซี เอส เอฟ lymphocytic predominate sugar ไม่ค่อยต่ำเท่าไหร่ โปรตีนสูงนิดหน่อย อะไรประมาณนี้นะคะ เราพบว่าคนไข้ทั้งหมดประมาณร้อยกว่าคนนะคะก็ครึ่งหนึ่งนะคะเราไม่ทราบสาเหตุนะคะคือนี่คือเราตรวจหาทั้งฝั่ง immune แล้วก็ infection ก็คือตอนนั้นก็เป็น พี ซี อาร์ นะคะก็ก็เกือบสิบ Family แล้วก็มี Real Time พี ซี อาร์ ที่เป็น Standard Panel อยู่ด้วยก็ไม่เจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งซึ่งจริงๆตัวเลขนี้ก็จะใกล้เคียงกับ study อื่นๆไม่ว่าจะเป็น California Encephalitis Project อะไรพวกนี้ก็จะมีตัวที่เป็น unknown อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนั้นปี สองพันสิบสาม ที่รายงานนะคะก็น่าตกใจที่ว่าเราพบเหตุที่เกี่ยวกับเรื่องของ immune encephalitis นะคะก็คือพวก neuronal antibody ทั้งหลายนะคะพบมากเทียบเท่ากับในกลุ่ม infection เลยนะคะก็คือครึ่งครึ่งนะคะก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะคือ ในตอนนั้นเมื่อก่อนนะเราก็คิดว่าเหตุของ autoimmune encephalitis มันไม่น่าจะเยอะเท่าเทียบกับกลุ่ม infection นะคะแต่ว่าปรากฏว่าเออมันก็เยอะใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทาง management คร่าวๆนะคะสำหรับคนไข้ที่มาที่เราให้ definition ของ encephalitis ไปแล้วตอนแรกนะคะ แล้วก็คนไข้ที่มาด้วยอาการอย่างนั้นเราจะทำยังไงต่อนะคะ ก็เขาก็บอกว่าอ่าแนะนำนะคะว่าให้ initiate acyclovir นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็น antiviral ตัวเดียวนะคะที่ที่มีประสิทธิภาพสามารถ รักษาแล้วก็ลด morbid mortal ได้จริงๆนะคะ ส่วนหลังจากที่เราซักประวัติอะไรไปแล้ว เราก็ดู anatomical localization ซึ่งก็ในแต่ละ area ของสมองเนี่ยก็จะ มีความ เชื้อหรือว่าโรคแต่ละโรคนะคะก็จะมีความชื่นชอบในแต่ละ area ของสมองไม่เท่ากัน อย่างเช่น ถ้าคนไข้มีอาการมาแบบ temporal lobe หรือ limbic system เช่นคนไข้มี behavioral change memory loss ถ้าเป็นกลุ่ม infection เราก็คงจะคิดถึงกลุ่ม herpes simplex นะคะเยอะหน่อยถ้าเป็นกลุ่ม autoimmune นี่ก็เยอะเลยนะคะเป็น limbic encephalitis อะไรก็ได้นะคะ ถ้าเป็นตัวพวก thalamus หรือ basal ganglia พวกนี้ก็ถ้าเป็นกลุ่ม infection ก็อาจจะคิดถึง เจ อี นะคะ ถ้าเป็นกลุ่ม immune ก็อาจจะเป็นพวก มาทูอะไรพวกนี้ได้นะคะ ถ้าเป็น rhombencephalitis ก็คือมีอาการของ brainstem เด่นนะคะ ถ้าเป็นกลุ่ม infection แล้วก็ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด หรือเปล่า หรือแม้กระทั่ง herpes simplex อี วี enterovirus นะคะ herpes simplex ก็ทำได้นะคะ ถ้าเป็น immune ก็ต้องดูว่าเป็นพวก เอ เอช ยู อาร์ ไอ พวก classic paraneoplastic อะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็น cerebellum ที่เป็น infection แล้วก็คงคิดถึงพวก zoster หรือ mumps อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเป็น immune แล้วก็จะคิดถึงพวก anti-Yo นะคะที่เป็นคลาสสิกนะคะของ cerebellar degeneration นะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆก็อันนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะขอยกตัวอย่างของ infection encephalitis นะคะกับ immune encephalitis โรคที่พบบ่อยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าตัวที่พบบ่อยที่สุดนะคะ เป็น most common cause ของ sporadic encephalitis นะคะ ก็คือ herpes simplex encephalitis นะคะ ซึ่ง ก็มีทั้ง simplex หนึ่ง แล้วก็ simplex สอง นะคะ simplex หนึ่ง เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือตัว herpes simplex เนี่ยเป็นไวรัสตระกูลที่มันสามารถที่จะแฝงตัวอยู่ในเอ่อ neuronal ganglion คือ sensory ganglion ของคนเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี reactivation ออกมาบ่อยๆ แล้วก็ทำให้เกิดโรคได้ โดย simplex หนึ่ง นี่ชอบที่จะอยู่บริเวณ oral หรือ ocular mucosa นะคะ simplex สอง เนี่ยก็ชอบที่จะมีเอ่อ reactivate นะคะบริเวณ genital mucosa นะคะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็บอกว่า simplex หนึ่ง นะคะมักจะทำให้เกิด encephalitis ได้มากกว่า simplex สอง ในขณะที่ simplex สอง มีแนวโน้มจะเกิด meningitis มากกว่า simplex หนึ่ง แต่ว่ามันก็ไม่จริงเสมอไปนะคะ ทั้งคู่ก็สามารถทำให้เกิด encephalitis หรือ meningitis ได้ทั้งคู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อาการนะคะ อย่างที่บอกว่า herpes simplex มันชอบ frontotemporal นะคะ เพราะฉะนั้นอาการหลักๆที่จะแยกกับเชื้อไวรัสตัวอื่นๆ ก็คือการที่คนไข้มีอาการของ frontotemporal อย่างเช่นมี dysphasia หรือว่ามี personality change นะคะ ซึ่งก็พบได้บ่อยแล้วก็ทำให้เราคิดถึงไวรัสตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ดูลักษณะ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าฟิล์มที่ typical ก็คือจะเป็น bilateral involvement นะคะ แล้วก็มี asymmetrical involvement ด้วยนะคะของ frontotemporal ทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ก็มีนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่ามีอยู่นะคะ ที่ temporal lobe ข้างซ้าย แต่ว่าอันนี้ frontotemporal ด้านขวาจะเด่นกว่า แล้วก็มี restrict diffusion weighted image ด้วยนะคะ ก็คือแปลว่าคนไข้มี cytotoxic edema อยู่ในเนื้อ brain ซึ่งอันนี้ก็จะต้องแยกกับพวก stroke ซึ่งก็มี restrict diffusion เหมือนกันนะคะ ก็ต้องระวังไว้นะคะ Diagnosis นะคะ gold standard ปัจจุบันนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของ พี ซี อาร์ นะคะ sens spec ก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างดี โดยเฉพาะถ้าส่งใน golden period ก็คือประมาณ day สอง ถึง day สิบ นะคะ หลังจากที่คนไข้มี neurological symptoms นะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังนะคะ ในกลุ่มที่เป็น herpes simplex เนี่ยที่เรานะคะที่จุฬาได้ทำ study นะคะตีพิมพ์ไปนะคะเมื่อปี สองพันสิบหก ก็พบว่าในคนไข้ที่เป็น herpes simplex encephalitis เนี่ยประมาณ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของคนไข้เนี่ย ซี เอส เอฟ ไม่มี pleocytosis ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนไข้ที่สงสัย herpes simplex encephalitis แต่ว่าเราเจาะ ซี เอส เอฟ มา white cell น้อยกว่า ห้า ตัว ให้ส่ง พี ซี อาร์ เสมอนะคะ คือถ้าสงสัยต้องส่ง พี ซี อาร์ confirm นะคะ อย่าลืมว่า หนึ่งใน สี่ ของคนไข้อาจจะไม่มี ซี เอส เอฟ pleocytosis ได้นะคะดูเวลาแล้ว อันนี้ก็คือ zoster นะคะ zoster encephalitis เนี่ยก็เป็น second most common นะคะของของ viral encephalitis นะคะที่เราเจอในโรงพยาบาลจุฬา zoster encephalitis เนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษตรงที่มันชอบเส้นเลือดนะคะก็คือจะมี vasculitis ได้ไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่นะคะ เป็นได้ทั้งคู่นะคะ เมื่อก่อนเขามีconcept เชื่อว่าถ้าเป็น immunocompetent เนี่ยจะเป็นเส้นใหญ่นะคะ ถ้าเป็น immunocompromised เนี่ยมันจะ involve vasculitis เส้นเล็กๆ แต่ว่าปัจจุบันก็รู้แล้วว่ามันเป็น mix นะคะ ก็คือได้ทั้งหมดนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะพูดเร็วๆ ก็คือในเรื่องของ เจ อี นะคะ เจ อี เนี่ยถ้าบอกว่า herpes simplex เป็น most common sporadic encephalitis เจ อี นี่ก็คือเป็น most common pandemic หรือ epidemic encephalitis ในแถบแถบประเทศของเรานะคะ ก็คือเป็น South Asia บวกกับ Southeast Asia ทั้งหมดนะคะ Japanese encephalitis มันก็เป็น mosquito borne virus นะคะ ก็คือเป็นยุงเป็นพาหะนะคะ อาการของมันอย่างที่บอกว่า ถ้า herpes simplex เนี่ยชอบ frontotemporal เจ อี เนี่ยจะชอบ thalamus นะคะ เพราะฉะนั้นอาการของมันก็คือนอกเหนือจากชักมีไข้แล้วชัก อันนั้นเป็นเป็น common ของ encephalitis ทั่ว ๆ ไปใช่ไหมคะ อีกอันนึงก็คือมันสามารถทำให้เกิด อี พี เอส ก็คือ extrapyramidal symptoms ได้นะคะ ประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของคนไข้เลยทีเดียวนะคะ ก็คืออาจจะทำให้มี Parkinsonism หรือว่า dystonia หรืออะไรพบได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าช่วยถ้าพบก็จะช่วยเป็น clue ในการช่วยวินิจฉัยนะคะ อันนี้ก็ให้ดูรูป เอ็ม อาร์ ไอ นะคะก็ของ เจ อี ก็จะเห็นว่ามันมี involvement ที่ bilateral thalamus สองข้างแล้วก็ค่อนข้าง symmetry ด้วยนะคะ อันนี้เป็นฟิล์มที่ typical ของ เจ อี ถ้าเจอคนไข้เป็นแบบนี้ก็ต้องระวังไว้นะคะเหลือเวลาอีก เก้า นาทีก็เดี๋ยวพูด autoimmune encephalitis คร่าวๆนะคะ จะเน้นอันที่พบบ่อยที่สุดก็แล้วกันนะคะ ก็คือ เอ็น เอ็ม ดี เอ นะคะ อันนี้ก็คือเราให้ดู incidence ของ autoimmune encephalitis นะคะ จากช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง สองพันห้า เนี่ย มีรายงานแค่ ศูนย์จุดสี่ นะคะ พอจาก สองพันหก ถึง สองพันสิบห้า เนี่ย รายงานขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสอง เคส per แสนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเห็นว่าเรา detect มากขึ้นนะคะ เลยเจอเยอะขึ้น หรือไม่งั้นก็คือโรคมันเจอเยอะขึ้นจริง ๆ นะคะ ในยุคปัจจุบันนะคะ ก็ auto antibody mediated encephalitis หรือว่า neuronal antibody นะคะที่ทำให้เกิด autoimmune encephalitis เนี่ยก็จะแบ่งใหญ่ ๆ ออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ คือ intracellular antigen นะคะ แล้วก็ neuronal surface antigen นะคะ ตัว neuronal surface antibody เนี่ยก็คือเป็น antibody ต่อพวก receptor หรือโปรตีนนะคะที่อยู่บนผิวของเซลล์นะคะ ซึ่ง antibody เหล่านี้เนี่ยจะเป็น direct pathogenic หมายความว่า antibody เหล่านี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคจริง ๆ ถ้าคุณฉีด antibody เหล่านี้เข้าไปในสัตว์ทดลองนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรค ซึ่งจะแตกต่างจากพวกแอนติบอดีในกลุ่มที่เป็น intracellular อย่างพวกคลาสสิกพวก onconeural อย่างเช่น H U R I Y O พวกนั้นเนี่ยไม่ได้เป็น pathogenic antibody ที่แท้จริงนะคะ ก็คือมันฉีดเข้าไปฉีด antibody เหล่านี้นะคะ H U R I Y O เข้าไปในสัตว์ทดลองแล้ว มักจะไม่ได้ทำให้เกิดโรคจริง ๆ แต่ว่ากลไกการเกิดการทำลายเซลล์ของมันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ antigen antibody complex นะคะ แล้วก็ทำให้มี T cell เอ่อ ซี ดี แปด เอ่อ mediated นะคะ cytotoxicity นะคะ ตัวที่จะพูดถึงนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ anti เอ็น เอ็ม ดี เอ encephalitis นะคะ ซึ่งตัว เอ็น เอ็ม ดี เอ เนี่ยมันก็เป็น glutamate receptor ที่สำคัญ ที่พบมากที่สุดนะคะใน Central Nervous System ก็มันก็นิยมอยู่ที่ส่วนทั่วไปของสมองโดยเฉพาะบริเวณที่ hippocampus หรือพวกนั้นนะคะแอนติบอดีที่ significant ก็คือเป็นแอนติบอดีต่อ เอ็น อาร์ วัน subunit นะคะของ เอ็น เอ็ม ดี เอ receptor นะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สาม phase นะคะ phase แรกก็คือคนไข้ก็จะมี behavioral change นะคะอาจจะมี memory deficit ซึ่งมักจะกินเวลาที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ phase ต่อมาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ คนไข้ก็จะมี abnormal movement โดยที่ typical ก็จะเป็นเรื่องของ orofacial dyskinesia นะคะ phase สุดท้ายก็อาจจะอยู่ที่ สามถึงสี่ สัปดาห์ แต่ระยะเวลานี้ไม่แน่นอนนะคะ มันก็จะอาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ หรืออาจจะลดกว่านี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ไม่น้อยกว่า สาม อาทิตย์นะคะ ก็ phase สุดท้ายคือคนไข้จะมีstupor มีโคม่าแล้วก็มี autonomic นะคะ disturbance ได้นะคะ ส่วนชักนี่ก็สามารถเกิดได้ทุก phase นะคะ อันนี้ก็จะให้ดูลักษณะที่ typical ดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ dyskinesia นะคะ เป็น generalized dyskinesia จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าอันนี้ก็คือจะเป็น orofacial นะคะ หรือ orolingual dyskinesia ถ้ามองเข้าไปที่ลิ้นจะเห็นนะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะคือมันไม่ใช่ชัก ไม่ใช่เคี้ยวปากแบบ temporal lobe seizure เพราะว่าคนไข้ยังมีการตอบสนองนะคะ คนไข้ยังพยักหน้ายังเเข้าใจคำสั่งหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น typical case นะคะ อันนี้เอามาจากอาจารย์ชัยวิวัฒน์ที่โคราชนะคะ รูปนี้นะคะ อันนี้ของเราเองโอเค เอ็น เอ็ม ดี เอ เนี่ยก็ neuroimaging ช่วยไหมก็ต้องบอกว่าช่วย exclude โรคอื่นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยของคนไข้จะมี เอ็ม อาร์ ไอ ที่ normal นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะคะช่วย exclude ก็จะมี criteria diagnosis ของ เอ็น เอ็ม ดี เอ นะคะ ซึ่งก็เป็นอย่างเงี้ยไม่กี่ตัวของเอ่อ autoimmune encephalitis ที่มี criteria diag ชัดเจนนะคะ อันนี้ลงใน Lancet ปี สองพันสิบหก นะคะ ก็อันดับแรกนะคะก็คือคนไข้ต้องมีอาการ rapid onset คำว่า rapid ในที่นี้เขาใช้คำว่า rapid แต่จริงๆ คือภายในน้อยกว่า สาม เดือนนะคะ ทั้งหมดมี หก อาการก็คือมีอาการที่มี abnormal behavior หรือมี psychiatric problems นะคะ อันที่ สอง ก็คือมี speech dysfunction นะคะ อันที่ สาม มี seizure มีชักนะคะ อันที่ สี่ มี abnormal movement โดยเฉพาะในเรื่องของ dyskinesia นะคะ อันที่ ห้า ก็คือมีซึมลงนะคะ มี decreased level of consciousness อันที่ หก ก็คือมี autonomic disturbance นะคะ อันนี้ก็คือเอ่อเอา สี่ ใน หก ข้อนะคะ เห็นว่าเอาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ lab นะคะ ก็จะมีเรื่องของ อี อี จี กับ ซี เอส เอฟ นะคะ อี อี จี นี่ก็อาจจะอาจจะถ้าเป็นทาง neuro ก็ต้องบอกว่าเป็นมี extreme delta burst หรือเปล่าแต่จริงๆก็คือเอาแค่ อี อี จี ที่ผิดปกตินะคะอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ ซี เอส เอฟ อาจจะมี pleocytosis นะคะ หรืออาจจะส่ง oligoclonal band และ positive ก็เอานะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยถ้ามีอันข้อ หนึ่ง สี่ ใน หก นะคะ แล้วก็ข้อ สอง เนี่ยข้อใดข้อ หนึ่ง นะคะ ก็คือจะเอาว่าเป็น probable นะคะ แต่ถ้าจะ definite definite diag ต้องทำไงนะคะ ส่งแอนติบอดีค่ะ จะเห็นว่ามันสำคัญมากนะคะ คือถ้ามีแอนติบอดี positive นะคะ แล้วมีอาการแค่ข้อเดียวนะคะ ก็เอาแล้วค่ะ เอาเป็น definite ด้วยนะคะ ไม่ได้เอาเป็น probable นะคะ เพราะฉะนั้นการส่งตรวจแอนติบอดีในเรื่องของ autoimmune encephalitis นี่สำคัญมากนะคะ ก็ ต่อไปก็พูด แอล จี ไอ วัน นิดนึงนะคะ แอล จี ไอ วัน เนี่ยก็จะมีเป็นแอนติบอดีต่อ voltage gate potassium protein แอล จี ไอ วัน ใน voltage gate potassium channel นะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่องของ potassium channel แอล จี ไอ วัน อยู่ตรงนี้นะคะ อื่นๆก็จะมี Casper ทู กับ contactin นะคะ ซึ่งก็ทั้งหมดนี้ก็จะประกอบเข้าเป็น potassium channel เข้าด้วยกันนะคะ Anti แอล จี ไอ วัน encephalitis คนไข้จะเป็นยังไงนะคะ คือมันก็จะตรงข้ามกับ เอ็น เอ็ม ดี เอ ที่ชอบเป็นในผู้หญิงอายุน้อยนะคะ แอล จี ไอ วัน เนี่ยชอบเป็นใน ผู้สูงอายุนะคะ มักจะ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะมีtriad ของอาการก็คือจะมีเรื่องของอ่า limbic encephalitis นะคะ มี เอฟ บี ดี เอส หรือ faciobrachial dystonic seizures นะคะ แล้วก็มี hyponatremia คือถ้ามา สาม อันนี้เนี่ยคือ typical มาก แต่ส่วนใหญ่มันเจอไม่ครบ สาม อันหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ก็เด่นๆ ก็จะมี limbic encephalitis นะคะ ส่วน hyponatremia นี่เราพบได้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไข้นะคะ เอฟ บี ดี เอส ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ให้ดูลักษณะ เอฟ บี ดี เอส นะคะ เห็นเห็นว่ามี facio นะคะ brachial dystonic seizure คือเรียกว่า seizure แต่จริงๆ ไม่ใช่ seizure คนไข้เนี่ยรู้ตัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ lost conscious นะคะ แล้วเขาเป็น misnomer ว่าเป็น seizure เฉยๆนะคะ โอเค อืม ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที อ่ะ อันนี้ก็จะให้ดู study ที่ทำใน จุฬานะคะของเราเองนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ autoimmune encephalitis นะคะ เราก็พบว่าคนไข้ที่เราเจอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น neuronal surface antibody นะคะ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ intracellular antibody ก็คือกลุ่ม อันนี้ก็คือสอดคล้องกับทั่วโลกนะคะ ก็คือ neuronal surface อย่างเช่นกลุ่ม เอ็น เอ็ม ดี เอ หรือ แอล จี ไอ วัน หรือ AMPA ก็จะเจอเยอะกว่าพวก intracellular หรือที่เป็นพวก classic onconeural เอช ยู อาร์ ไอ วาย โอ อะไรพวกนั้นนะคะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการส่งตรวจแอนติบอดีเนี่ยก็สำคัญมากนะคะในการช่วยในการวินิจฉัยนะคะ ที่เราก็จะส่งตรวจเป็น Autoimmune Panel กับ Paraneoplastic Panel นะคะ ก็อยากให้หรือว่า Autoimmune Panel เนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็น Neuronal Surface Antibody ทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นถ้าเราอยากส่ง เอ็น เอ็ม ดี เอ อย่างเงี้ยก็ต้องติ๊ก Autoimmune Panel แต่ที่กลุ่ม Paraneoplastic Panel นะคะ ชื่อบอกว่า Paraneoplastic ก็แปลว่ามัน associate กับ antibody ที่เป็น intracellular ส่วนใหญ่ก็เป็น เอช ยู อาร์ ไอ วาย โอ พวกนี้นะคะ ซึ่งก็น้องสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะในเว็บไซต์ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้คือพวก Autoimmune Encephalitis เนี่ยเราก็รู้ว่า หลาย ๆ ตัวนะคะ มันก็ associate กับเรื่องของ tumor หรือ malignancy นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นตัว เอ็น เอ็ม ดี เอ เนี่ยนะคะ มันก็จะ associate กับ ovarian teratoma นะคะในขณะที่ถ้าเป็น anti-Y O นะคะเอ่อ anti-Yo มันก็จะ associate กับพวก ovarian tumor งั้นพวกนี้เราก็ต้องทำ tumor surveillance นะคะ อย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ เป็นระยะเวลา สี่ ปีก็คือเป็น definition ของ paraneoplastic encephalitis นะคะ โอเค อืม ก็ น่าจะ จบแล้วค่ะ สไลด์นี้ก็รวมๆนะคะว่าเออเราจะ manage ยังไงในแง่ของ auto เอ่อ immune encephalitis นะคะค่ะ โอเค ก็มีเว็บไซต์นะคะ ในนี้ก็จะมีเอ่อมีทั้งใบแลบนะคะ แล้วก็มีสไลด์เอ่อ e-learning บางส่วนอยู่ในนั้นนะคะ เป็นเว็บไซต์ของศูนย์เอ่อ ที อาร์ ซี อี ไอ ดี ของเรานะคะ ที อาร์ ซี อี ไอ ดี Health Science นะคะ ก็คือเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่นะคะ ก็สามารถตามเข้าไปดูข้อมูลอื่นๆ ในเว็บไซต์เพิ่มเติมได้ค่ะ ทั้งเรื่องของ infection แล้วก็ immune encephalitis ค่ะ ค่ะ ก็ ขอบคุณ ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ